Top Talk Daily กลับมาติดตามข่าวสารกันนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะ เอาใจสายบุญค่ะ หลายคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะอยากไปทำบุญ แต่ว่าก็ติดปัญหาในเรื่องถ้าเกิดออกไปแล้ว อาจจะเสี่ยงโควิด สิบเก้า หรือบางคนอยากทำบุญแต่ไม่ตื่นเช้าทำยังไงดี วันนี้เราก็เลยมีธุรกิจนะคะ เป็นไอเดียที่โอ้โหเขาบอกว่าตอบโจทย์สายบุญมากๆ เพราะเป็นการทำบุญออนไลน์ค่ะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามได้ในช่วงไอเดียทำเงินค่ะ
แน่นอนว่าในฐานะเมืองพุทธการเข้าวัดทำบุญเป็นเรื่องที่หลายคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยแบบนี้เป็นเรื่องยากซะเหลือเกินจึงเป็นที่มาของสะพานบุญเชื่อมให้การเข้าวัดทำบุญตักบาตรเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นทำอย่างไรวันนี้ไปดูกันครับ พี่แนนครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาที่ไปทำไมเราถึงมาทำธุรกิจนี้มาจับธุรกิจนี้เป็นเพราะอะไรครับ
อ๋อ ก็คือพี่อะเริ่มต้นจริงๆแล้วพี่ทำงานโรงแรมทำงานโรงแรมมา
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าปีอะแล้วเสร็จแล้ว อย่างที่ที่รู้กันเนอะโรงแรมส่วนใหญ่เวลาที่ประเทศมีปัญหาไม่ว่าจะปิดสนามบินซาหรือกีฬาสีประเทศมันก็จะแค่ประมาณ สามถึงหก เดือนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยพอพอเนี้ยมันมันลากยาวมาเป็นปี
อืม
เริ่มต้นเราก็เลยเปิดเพจบ้านอาหารไทยขึ้นมา พอหลังจากที่เกิดโควิดขึ้นมาเพื่อนที่คือเจ้าของร้านเนี่ยคุณสตีฟเจ้าของร้านคาเฟ่เนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่เปิดเป็นสะพานบุญไม่ลองทำดูเพราะว่าตอนนี้มันมีคือโควิดเนี่ยมีผลกระทบทั้งประชาชนและพระเพราะว่าคนน่ะไม่ออกมาตักบาตรกันทำให้อาหารน้อยลงสำหรับพระอะไรแบบนี้ค่ะจากที่เราทำครั้งแรกอ่ะ เราก็ เราก็แค่คิดว่า เราจะเข้าไปช่วยคนที่ช่วยทั้งคนที่อยากออกมาตักบาตรคนเพราะว่าคนไทยศาสนาพุทธเนาะทุกคนอยากทำบุญแต่ไม่กล้าออกมาแล้วก็ช่วยพระสงฆ์ให้มีอาหารฉันหลังจากที่เราทำมาก็เริ่มดีมีมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากขึ้นเรื่อยๆอย่างกลุ่มลูกค้าที่เราไม่เคยคาดหวังเลยว่าจะได้เช่นแบบส่ง inbox เข้ามาในในเพจบ้านอาหารไทยว่าเนี่ยดีใจมากเลยที่เจอเพจเราเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแล้วกักตัวอยู่สิบสี่วันออกมาทำบุญไม่ได้ อือฮึหรือบางคนก็ เป็นผู้ป่วยติดเตียง
จริงๆลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยเหตุผลหลักๆที่ที่ที่มาใช้บริการเนี่ยเขาเขาเขาจะบอกว่าประมาณไหนครับ
คือของเราเนี่ย ด้วยราคาที่เราทำด้วยนะคะเราทำราคาไม่สูงเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนเจอผลกระทบของโควิดนะคะแล้วก็ด้วยความและอีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนโรงแรมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเราต้องตรงปก ทุกอย่างเราตรงปกหมดแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกวัดที่เราไปอ่ะเราจะเข้าไปประสานกับทางวัดก่อนว่าทางวัดต้องการอะไร
อืม
เราก็จะจัดให้ตามที่ท่านต้องการอย่างเช่นบางวัดบอกว่าขอ ตักบาตรอาหารแห้งเราก็ทำให้เราเป็นสะพานบุญตักบาตรให้วันพระค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีขอเข้ามาว่าอย่างเช่นทุกปีจะต้องทำบุญบ้านเก้าลูกพระเก้าลูกให้เราไปถวายเพลให้อะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าบางคนก็ส่งเข้ามาหาส่วนตัวส่งเข้ามาว่าพอดีวันนี้ครบวันอะไรของเขาอย่างเช่นวันครบรอบวันเสียของคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้ขอให้เราทำให้แต่ว่าเมนหลักๆแล้วอะคือเราทำเฉพาะวันพระค่ะเราจะส่งงานด้วยภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอพระให้ก่อนใช่ไหมคะ
อืม อืม อื ม
หลายครั้งที่เราส่ง ลูกค้าจะตอบกลับมาว่าเขารู้สึกเหมือนว่าเขาได้นั่งกรวดน้ำอยู่ในโบสถ์
อืม
เราเราจะเน้นตรงนี้ให้เลย
เราเราเรามีแบบมุมมองหรือไอเดียที่อยากจะแชร์ให้กับคนที่กำลังเจอผลกระทบโควิดอย่างนี้ ยังไงได้บ้างครับ
คือพี่มองว่าโควิดอ่ะ คือผลกระทบอะทุกคนเจอหมดเนาะจะช้าจะเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างพี่เจอเร็วหน่อยเพราะว่าพี่เป็นคนเป็นโรงแรมนะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ อืม
ก็คือมัน คนละมันก็ต้องอยู่ ต้องปรับตัวให้ให้อยู่กับมันให้ได้คือสิ่งหนึ่งที่ที่ไปวัดบ่อยๆท่านพูดมาก็คือว่าเราต้องมีสติอ่ะ สามสิ่งที่ไปวัดแล้วพระพูดเสมอว่าโยมจะต้องมีศีลมีสติแล้วมันก็จะเกิดปัญญามันก็จะเกิดวิธีการแก้ปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะ